โอ้ ภาพ นี่ โอ้ นะ พวกการมองนี่มองยังไงมองให้คะแนนมันเพิ่ม นะ เรามองกับเพ่งมองนะหรือว่าจดจ้อง จอดมองคะแนนมันแตกต่าง ในวันนี้เราดูเอาสิ่งอย่าง ดูแล โอ้มาแข่งกับความได้ที่นี้ ประมาณเกิด ผมจะกลับมาในเสียงเป็นโอ้โห ใจ แรก เป็นคณะแรกในประเทศไทย ที่ ในจีนครับต่างประเทศ บอกเอาคนไทยไปแสดงที่ต่างแดน กว่าจะได้มาโอ้โหลำบากสมัยก่อนนี่ดาว3-6 เมตร นะเป็นรูปแบบที่แบบ ถ้าอยากดูผลงานทางด้านการแสดงของทางด้านสิงโตลูกพ่อในขณะนี้ จะมีทางด้านช่องสมัยไลสิงแก้วเปิดดูได้ สยามไลออนแก๊ง สิงโตไทย นะผมพี่น้องก็สิงโต อนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย ฝากไว้ด้วย เราดูรูปแบบ นะ วันนี้โอกาสถ่ายรูปเรือล้าน นะยังไม่ลงครับทางด้านเว็บไซต์นะไม่ได้ลงนี่ ก็มีแล้วเหมือนกันทำให้ยินดีนะด้านเว็บไซต์นะ นี่ครับพี่ไก่ นี่ครับ โดดจริงๆครับก็มีรางวัลเขาบอกสมัยก่อนทางด้านดอกเหมย นะบอกดอกเหมยเป็นดอกไม้มงคลสมัยโบราณ แต่เดี๋ยวนี้ตำนานก็เหมือนกัน นะเขาเขียนไว้ เป็นดอกไม้ที่คนจีนนิยมชมชอบ นะเขาบอกมีเคราะห์มีโศกก็ฝากไว้สมัยก่อน เราทำการแสดงว่าเพาะลูก นะใครจะติดดอกเหมย บอกการติดดอกเหมยติดอย่าง เขาบอกเหมือนเราสิงโตแต่ เราต้องเพาะ จากหัวจดเท้าอยากจะมีโชคที่ดี อยากจะมีโชคก็ อาจจะมีเคราะห์จากหัวจดเท้าจากแต่เอาสิ่งที่ดีมา เอาสิ่งดีๆมาให้ นี่ สมัยก่อนเราทำเพาะลูกก็เป็นสิริมงคล นี่ครับ นะ ขอบคุณครับมอบรางวัลให้ทางด้านสิงโตแต่นี่ครับจุดเพ่งมอง เขาบอกเอาสิ่งดีๆนะเข้ามา นี่วันนี้ทางพ่อนาค นะครับพ่อนาคก็พ่อนาคเดี่ยว นะดูทางด้านสิงโตแต่ ดอกเหมยที่ติดนะครับเดี๋ยวเขากินดอกเหมยกันออกนี่ครับเยอะเยอะดูครับนี่ครับโอ้โหตัวครับได้ยาว ไม่ กับสิงโตฉลาม ขอเสียงปรบมือครับโอ้โห โอ้โห บอลรางวัลข้ามไปก่อนขอเสียงปรบมือครับ500 บาทโอ้โหมีใครจะมีรางวัลข้างเคียงแล้วเหรอ โอ้โหกราบขอบพระคุณที่เกรดเอเลยนะ ทุกดอกเจ๊ๆเครื่องสิงคโปร์ นะใครเข้าไปดูได้ครับเว็บไซต์นี่นะที่โดด ที่สามที่สุดยอดของประเทศไทยแล้วคู่นี้แต่ก็คือโอ้โห มวยดีวะ โอ้โหไม่ปากหน้าไปเลย อันนี้ขอบคุณคุณหมอสุข นะครับโอ้โหพี่เจ๊นะครับเจ๊แอนเจ๊ปูที่ บอ ตุ๊ก ที่ทำทุกคนด้วยกันเลย นะครับ ด้วยเลยไป น้องลูกหลานที่บ้านอา น่าขอบคุณที่เดียว ที่พ่ออาเยอะเลยครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวลูกหลานมาพบหน่อยแต่เพื่อนฝูงนี่หายไปเลยนะแต่วันนี้ดีใจครับ ไปสาววัดอยู่ภูเก็ตย้ายมาอยู่ ที่ทางด้านแปดริ้ววันนี้ยังมา โอ้โห ต่อได้กินดอกเหมย จะกิน แต่ก็ไม่กล้า จะทำอย่างไร เขาบอกสัญชาตญาณของสัตว์ จะกินก็อยากจะกินกลัวก็กลัว ดมเข้าไปมันเป็นยังไงกินเหมือนผลนี่วะ ค่อยๆค่อยๆนะ แบบคณะนี้ นะ ผมก็เล่นสิงโตมานานแล้วหลายสิบปี แล้วผมว่าเขาที่สามไม่ชอบ ลูกหลานหลวงพ่อลูกหลวงพ่อองค์คำ แปลก ร้านไหนเคยไปถ่ายรูปแต่งานเยาวราชนะครับที่เคยมา ลูกสาวที่ชอบเลยมีลูกโต๊ะไปนั่งดูเลย คนทำเว็บไซต์อันนี้คนถ่ายเว็บ ตัดต่อไม่เลย ภาพยนตร์สมบทนะครับที่พี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้ครับถ้าอยากดูเลย นะครับย้อนกลับไปดูนะพรุ่งนี้ดูได้เลย อนุรักษ์ตำนานสิงโต เขาบอกทั่วชาติทีเดียว จะเป็นสมบทก็ได้ก็ คณะเดียว นี่ครับวันนี้ไปสัมภาษณ์และเพื่อนเดินทางมา ในสิงโตก็กินดอกเหมยเข้าไปแล้วแต่ เคี้ยวอร่อยอร่อย นี่ ดีใจก็ตายสบาย โอ้โหเอียโอ้โหกระแทกตบมือให้หน่อยดูเอียถังโอ้โห แม่จะสบายไปเปล่า ไม่ถูกพุทธอ ขอบคุณ ผมประกอบที่ท่านที่จะเป็นนะครับ เรื่องตัวนี้นะ ดูครับ ท่าน สกนะครับ ติดภารกิจนะครับกราบขอบพระคุณครับ นะก็ พี่เล็กดูด้วย นะครับสกสุทธิชัยเรียนบุญทองนะครับก็อย่าลืมครับมีอะไรก็บอกท่านได้ครับผม ที่ ใจ การที่เป็นสกของพ่อประเทศ ขอกราบขอบพระคุณครับ เดือนก็ ท่านสกสุทธิชัยได้ นะครับท่านสกวร ก็เป็นทีมงานของท่านนะขอบคุณ เดินทางมาเที่ยวกันนี้ ก็เตรียม อยากจะ โอ้โห ดูนะ อยากที่โอ้โหมีกระจุกกระจุก อยากจะอยาก ที่โอ้โหตัวนะ เดิน ร่างกายก็ จะหลับจะนอนโอ้โหมันแรงนี่โอ้โหไม่ค่อย อ่ะโดนเงินเงินทองใช้จะมีขอให้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน โอ้โหคุณพรให้ท่านได้ นะครับรักว่าในพักเดียว นี่ครับ ไป ตุ้มตื่นถึงจะเผยไปแล้ว เขาบอกโอ้โหวาจานะ ทายออกมาเป็นทองขอให้ร่ำรวยกันครับทุกท่านเลยแต่ผู้มีเกียรติใครจะมอบรางวัลให้สิงโตก็ได้ นี่แหละครับลูกจะหายทางสิงโตไทย ลูกหลวงพ่อโทมาเสียสิงโตไทยเรื่องไทยแข็งแรงใจแบบไหนดูแล้วคือการกระถางเข้าโอ้โห ความยาวตัวก็เวลามีน้อย นะครับเตรียมตัว นี่แหละใครจะมอบรางวัลให้กับทางสิงโต นะ เขาบอกการช่วยสิงโตเราให้รางวัลแล้ว สิ่งไม่ดีเพราะจากหัวจดเท้าอย่าลืมรูปที่หน้าผากของสิงโตเขาบอกจะดูให้ดีแล้วจะมีกระจก กระจก อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้ ก็จะพูดอีกแล้ว การฉีดยาก็คือหลวงพ่อโอภาสีนะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งมงคลเขาบอกสิงโตมีกระจกอยู่ด้านหน้าเอาไว้เพื่ออะไรนี่ครับปกป้องคุ้มครองเก้า งานภาษาอังกฤษเขาบอกสิงโตอยู่ตามเอง ตำรามันมีเยอะในเรื่องของ จะไม่ติดตามอาจารย์